สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับคนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถเก๋งกันอีกแล้วนะครับ Honda Civic EK นะครับหรือ Civic ตาโตนะครับ ตัวรถเป็นสีแดงนะครับทรงสวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ vtec นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ห้องเครื่องสวยๆกันเลยนะครับ วิ่งทางไกลหายห่วงนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สภาพภายในสะอาดมากนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ มีแค่พวงมาลัยแต่งหนึ่งวงนะครับ สภาพแบบนี้หายากมากนะครับ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับคนมองหารถเก๋งยุค เก้าสิบ นะครับ ในกระแสตอนนี้นะครับ Honda Civic นะครับ ไม่ตกรุ่นเลยนะครับ สภาพสวยๆด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หรือกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ